สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อีฟก็จะมารีวิวการบ้านช่วงเรียนออนไลน์ค่ะ หยุดนะคะก็ต้องหยุดแบบไม่มีกำหนดเลยนะคะ คุณครูก็ให้เรียนออนไลน์นะคะ ก็คือเรียนอังคารถึงศุกร์เลยนะคะ ทีนี้อีฟก็ได้รับการบ้านทุกๆวันจันทร์นะคะ ต้องไปรับการบ้าน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะมีวิชาอะไรบ้างแล้วก็มีงานอะไรบ้างนะคะ เรามาดูที่วิชาหลักๆนะคะ ก็จะมีคณิตภาษาไทยวิทยาศาสตร์นะคะ มีสั่งมาแค่สามวิชานะคะ นี่นะคะก็วิชาแรกนะคะ ก็จะเป็นวิชาคณิตนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวนะคะ อันแรกอ่าเดี๋ยวเราโชว์การบ้านนะคะอู้เยอะมากเลยอ่ะ มีงานระบายสีด้วย นี่ วิชาแรกนะคะ ก็จะเป็นเด็กหญิงกอดสตรอเบอรี่แล้วก็เค้กนะคะนี่ คือมันเออมันเป็นเศษส่วนนะคะ การหารเศษส่วนจำนวนคละนะคะ เอ้ยค่ะ การหารเศษส่วนจำนวนคละอ๋อ ใช่แล้วค่ะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ดีมากดีมากสุดยอด very good ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคณิตเหมือนเดิมเลย เป็นคุณกระต่ายนะคะ คุณกระต่ายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูตัวนี้ก่อนนะ โอเคค่ะ นี่เป็นน้องกระต่ายแบบนี้เลยค่ะ แล้วข้างล่างนะคะก็จะเป็นการ การคูณเศษส่วนกับเอ่อกับจำนวนนับนะคะอู้นี่นะคะทุกคนก็คือมันยาวมากเลยค่ะ มีทุกเฉดเลย สุดยอดคุณกระต่ายนะคะ โอเคค่ะ โอ้คุณกระต่ายแบบน่ารักมากเลยนะคะ นี่ใบงานคณิตระบายสีแบบนี้ก็มีสองชิ้น น่ารักมาก ต่อมานะคะเป็นงาน งานคณิตเหมือนกันแต่ไม่ใช่งานระบายสีนะคะ เป็นงานแบบแบบฝึกหัดแล้วก็ชีตนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ครูก็สั่งทำหน้า เอ่อสองจุดเจ็ด สองจุดแปด เอ้ย สองจุดหก สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นะคะทุกคน ก็อันนี้เราก็ทำเยอะแล้วนะคะ อืม นี่นะคะ ทำไปเยอะมากนะคะ เออ นี่นะคะ นี่ ทำไปเยอะมากเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาก็จะมีชีตค่ะ มีอยู่สามแผ่นนะคะ เป็นชีตเศษส่วนนะคะ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ แล้วก็จงเรียงลำดับ เอ่อ การเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ จากมากไปน้อยจากน้อยไปมากนะคะ แล้วก็เรียงลำดับ เออไม่ใช่ มากไปน้อย แล้วก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ให้เป็นจำนวนค่า ทำให้เป็นเศษเกิน โอเค นี่นะคะ โอเค ประมาณนี้นะ ก็ครูใจดีนะคะ มีสามแผ่น โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัดภาพไปที่ดูวิชา เอ่อ ภาษาไทยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน เราก็จะมารีวิววิชาภาษาไทยนะคะ ก็มีทั้งแบบฝึกหัด มีทั้งอะไรนะคะ เออ เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็คือมันสนุกมากเลยค่ะ โอเค ภาษาไทยนี่ก็เยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะ แต่มันดีมากเลยนะคะ เพราะเราชอบมาก โอเคค่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวแบบฝึกหัดกันก่อนนะคะ แบบฝึกหัดของเรานะคะ ครูสั่งให้ทำหน้าไหนเอ่ย ครูสั่งให้ทำคำกริยานะคะ ตอนนี้เรียนเรื่องคำกริยาอยู่นะ นี่ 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 คือทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิชาต่อไปอีก อันนี้ก็จะเป็นสมุดนะคะ ครูก็ส่งไฟล์มาให้ให้จดนะคะ เป็นเรื่องคำกริยาแล้วก็เพลงคำกริยานะคะ เราก็ระบายสีด้วยนะ นี่ วันนี้นะคะทุกคนก็คือ ครูจะให้ทำอย่างนี้นะคะ นี่มีคำสรรพนามอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นนี่ท่าแรมเป็นน้องระบายสีอีกแล้วนะคะ เป็นน้องลูกโป่ง เปิดออกมาเป็นอะไร <gasps> เป็นคำกริยาค่ะทุกคน ตอนนี้คือเรียนเรื่องคำกริยานะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นน้องลูกโป่งแบบนี้น่ารักมากเลยค่ะ ดูน้องทำตาสิยิ้มยิ้มแป้นเลย แล้วก็มีสายลุงด้วยนะคะ นี่สวยมากเลย นี่นะคะ นี่ข้างในนะ คือครูให้ทำแบบนี้นะคะ จะได้ฝึกจินตนาการในการระบายสีด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นใบงานเป็นชีตอีกแล้วนะคะ เป็นน้องป๊อปคอร์นนะคะ เรื่องอักษรนำนะคะ นี่ป๊อปคอร์นน่ากินมาก เปิดออกไปก็จะมี เรื่องคำสรรพนามนะคะ ก็ให้อธิบายว่าสรรพนามแต่ละชนิดเนี่ยเป็นยังไง อันนี้คือเราระบายสีนะคะ นี่ นี่ สวยมากเลย อ่า นี่นะคะก็จะเป็น เอ่อ เรื่อง เอ่อ เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ เป็นคำกริยาอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูป เอ่อ ไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไร สวยมากเลยนะคะเนี่ย ต่อมาเราเปิดไปอีกนะคะ ก็จะเป็น เป็นอะไร เป็นเรื่องคำกริยาค่ะ เขาให้ประโยคมาแล้วก็ให้เราแต่งนะ เอ้ยไม่ใช่ให้เราบอกว่าเป็นคำกริยาชนิดใดนะคะ คำกริยามีสี่ชนิดนะคะ ก็คืออกรรมกริยา สกรรมกริยา วิกตัตถกริยา แล้วก็กริยานุเคราะห์นะคะ นี่ก็มีความหมายที่แตกต่างกันนะคะ มี มีประโยคให้เลือกนะคะ แล้วเราก็เอามาเติมนะคะ นี่ ทีนี้เราเปิดไปหน้าต่อไปก็จะเป็นเรื่องคำกริยาอีกแล้วนะคะ นี่เขาให้วงล้อมคำกริยานะคะ คำกริยาช่วยก็คือกริยานุเคราะห์ แล้วก็กริยาหลักนะคะ ก็คือกริยาหลักก็ ก็จะเป็นเหมือนแบบกริยาที่แบบมันหลักในประโยคนะคะ มันเป็นกริยาหลักในประโยคนะคะ อันนี้ก็จะให้เขียนนะคะ เขาก็จะขีดเส้นใต้มาให้แล้วเขาให้เราเขียนว่าเป็นคำกริยาชนิดใดนะคะอ่ะมาเปิดไปหน้าต่อไปกันเลย หน้านี้นะคะ เป็นสีพาสเทลมาก อันนี้คือเป็นสีม่วงๆฟ้าๆนะคะ เป็นเรื่องวันเดือนปีแบบไทยค่ะ นี่ ดูคนคือมันสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นพาสเทลจริงๆต่อมาก็เป็นนิทานทองอินค่ะ เป็นโทนสีชมพูอีกแล้ว เป็นนิทานทองอินบอกผู้ประพันธ์เรื่องย่อข้อคิดที่มาแล้วก็ตัวละครลักษณะนิสัยนะคะ ว่าเป็นยังไง หน้าสุดของเรานะคะ สุดไปเออสุดชีตของเรา นี่เป็นเรื่องเออเป็นนักสืบทองอินนะคะ ให้เราตอบคำถามนะคะ เหมือนข้อสอบเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนักสืบทองอินหรือเปล่า ไม่ใช่มั้ง ก็ประมาณนั้นนะคะ เป็นรูปให้เรามาระบาย นี่เป็นเขียว เขียวเขียวเหลืองเหลืองนะคะ นี่เปิดหน้าต่อไปก็จะเป็นป๊อปคอร์นธรรมดาเลย นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายงานวิทย์กันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรายงานวิทย์ของเรา ครูก็สั่งให้ทำแบบฝึกหัดอีกแล้วนะคะ เราก็ทำขาดด้วยนะ ทุกคนจะเห็นใสๆนะคะ มันไม่ใช่เพราะกระดาษใสๆนะคะ เป็นเพราะเทปใสค่ะ อุ้ยมันเนียนมากเลยในกล้อง โอเค ครูให้ทำหลายหน้าอยู่นะ นี่ เปิดลงไปอีก ไม่ เขียนเยอะมากเลย นี่ ให้ดูกันชัดๆ นี่ ขึ้นเรื่องต่อไปแล้วนะ โอเค วิชาวิทย์ผ่านไปแล้ว เหลือเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมด มีสมุดด้วยค่ะ คืออยากนำเสนอสมุดมากเลยค่ะ เพราะว่าเราเขียนได้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าสมุดเราแบบเยอะมากเลยนะคะ แบบเขียนเยอะมากไม่ใช่เยอะมาก นี่ก็คือนี่นะคะ เป็นวัยต่างๆนะคะ นี่อันนี้น่ารักมากนะคะ เป็นอาหารแล้วก็บอกว่าอาหารชนิดนี้นะคะ มีเออสารอาหารประเภทอะไร เอ้ย อะไรบ้าง แล้วก็มีประเภทอะไรบ้าง เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็นผัดไทย ผัดไทย อันนี้เป็นต้มยำกุ้ง หมูกระทะ นี่เป็นข้าวผัดกุ้ง แล้วก็แซนด์วิช แล้วก็บะ เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นะคะ ประมาณนั้น นี่อันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ ที่เราวาดเองนะคะ ก็จะมีธงโภชนาการด้วยนะ นี่ โอ้ย ก็คือเราเขียนเยอะมากเลยนะคะทุกคน นี่ อ่านเริ่มตั้งแต่หน้าหน้าไหนล่ะ มันเป็นการบ้านนะคะ ทุกคน เริ่มตั้งแต่หน้านี้นะคะ มันเป็นการบ้านค่ะทุกคน ก็คือมันก็เยอะมากเลยนะคะ การบ้านนะไม่เยอะแต่เราเขียนเยอะค่ะทุกคน แล้วก็มีชีทด้วยนะคะ แต่คุณครูยังไม่ให้ทำนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ นี่นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ว้าว ผลงาน